สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการแพทสร้างความแกร่งสู่คนเก่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของเยาวชนคนไทยที่มีการหลงผิดนะครับได้กระทำความผิดไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ถูกศาลได้ตัดสินให้เข้าไปฝึกนะครับ ออยู่ใน ต้องเรียกว่าอะไรดีครับเป็นเป็น บ้านของเยาวชนนะครับซึ่งเยาวชนเหล่านี้เนี่ยเมื่อใกล้ๆที่จะ พ้นโทษนะครับเรา มีแนวทางอย่างไรที่จะให้เขาเข้าสู่สังคมได้อย่าง เ, เรียกว่าเนียนๆแล้วก็มีประโยชน์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากดร.ธเรศ ธนสมบูรณ์ครับท่านเป็นที่ปรึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับขอกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวัชระ
ครับ ก็ ครับต้องเรียนอาจารย์ธเรศอย่างนี้นะครับขอเรียกว่าท่านอาจารย์ธเรศแล้วกัน
ครับอาจารย์
นะครับอาจารย์ธเรศครับ ผมได้ยินมาว่ามีเยาวชนไทยนะครับหลายคนที่บางครั้งเนี่ยหลงผิดไปนะครับได้กระทำการเรียกว่าไม่เหมาะไม่ควรอาจจะหลงไปทางทางยาเสพติดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ถูกจับได้ นะครับแล้วก็ทางศาลได้ตัดสิน ส่งตัวน้องๆเหล่านี้ไป บ่มเพาะไปขัดเกลาไป เอ่อเรียกว่า ไปสอนกันสมัยนะครับในบ้านของเยาวชนต่างๆนะครับ คราวนี้เมื่อเขาจะกลับเข้าสู่สังคมนะฮะบางทีสังคมเนี่ยก็ เรียกว่าไงดีครับไม่ต้อนรับหรือว่าไม่ได้เตรียมพร้อมหรือเตรียมกลัวน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้นะครับเลยกลายไปว่า
กลัว
เมื่อน้องๆกลับมาสู่สังคมแล้วเขาก็เลยไม่รู้จะไปไหนยังไง หาทางไปต่อไม่เจอกลับเข้าสู่วังวนเดิม
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วก็เลยก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกและอะไรอีกแล้วก็ต้องถูกจับได้ถูกศาลคราวนี้ไปกันใหญ่
ครับ
นะฮะเผลอๆบางคนเมื่อ ออกมาแล้วไม่ใช่เยาวชนแล้วกลายเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วคราวนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่แบบเป็นระดับผู้ใหญ่เลยซึ่งมันจะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเดินพลาดไปแล้วก็เสียเวลา แล้วก็น่าเสียใจอย่างมากนะครับเรียนถามอาจารย์ธเรศครับเนื่องจากว่าอาจารย์ธเรศเป็นที่ปรึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ซึ่งเราทราบกันดีแล้วล่ะว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เนี่ยให้โอกาสกับเยาวชนไทยทุกๆคน เข้ามาเรียนเข้ามาฝึกอาชีพเรียนจบแล้วมีงานทำนะครับอะไรก็ว่ากันไปแต่คราวนี้เรากำลังจะคุยกันถึงว่าความร่วมมือต่างๆของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์กับ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้นะครับ ได้ยินมาว่าอาจารย์ธเรศเนี่ยมีส่วน ผลักดันในด้านนี้เป็นอย่างมากเลยต้องรบกวนอาจารย์ธเรศช่วยกรุณาเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าในขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อการดูแลเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยเรามี ความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างครับ
ครับได้ครับ <coughs> ยินดีครับก็เรียนอาจารย์วัชระแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กและเยาวชนนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องเริ่มมาจากนโยบายของผู้บริหารของ ซี พี โอ เลยนะฮะจากท่านกรศักดิ์นะฮะท่านปิยวัฒน์แล้วก็มาจนทั้ง
ครับ
ดลงศักดิ์พวกศรีสะอาดผู้แทนผู้รับอนุญาตซึ่งดูแล
ครับ
นะครับ นโยบายเราคือเราคำว่าให้โอกาสเนี่ย นะฮะอยากจะเน้นใช้คำว่าการให้โอกาสกับเด็กและเยาวชน เราทำเรื่องการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์
ครับ
เราถนัดด้านการศึกษาเราก็จะให้โอกาสด้านการศึกษา หลายๆหน่วยที่อาจจะให้โอกาสเด็กในด้านอื่นๆเช่นฝึกอาชีพ
อืม
กิจกรรมนะฮะต่างๆแต่เราเนี่ยเน้นเรื่องการศึกษา
ครับ
นะครับอันนี้นโยบายที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินการมานะฮะที่ได้ดำเนินการร่วมกับท่านณรงค์ศักดิ์นะฮะก็คือเมื่อปี หกสิบ นะฮะจำได้คือช่วงเดือนธันวาคม
อืม
ทางวิทยาลัยเราได้ ทำลงนามกับ เอ็ม โอ ยู นะครับกับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรม
ครับ
นะฮะ ท่านอาจารย์ อาจารย์พิสิทธิ์นะฮะ เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงเลย นะฮะคือท่านปลัดยุติธรรมเนี่ย ท่าน ให้ความสนใจกับเด็ก นะฮะท่านเข้าเซเว่นบ่อยๆ
อืม
ท่านก็เห็นเด็กเออหนูเรียนอะไรทำงานอะไรมาทำอย่างนี้ท่านได้ทราบข้อมูลเราเรียนปัญญาภิวัฒน์
ครับ
ระดับปวช ปวส นะฮะท่านก็ประสานมาที่วิทยาลัยก็เชิญไปคุยกันครั้งเดียวแล้วก็ท่านขอทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู เลย
อืม
นะฮะทางท่านณรงค์ศักดิ์คณะเราวิทยาลัยก็ไป เอ็ม โอ ยู กระทรวง โดยมีหน่วยงานของกระทรวงคือกรมราชทัณฑ์
เอ็มโอยูนี่ ครับ อืมครับ
กรม พินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน แล้วก็กรมผู้ประพฤติ
เพราะหน่วยงานเหล่านี้อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วอ๋อครับ
มาร่วมรับฟัง ใช่ครับ ครับสามกรมเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม
ครับ
พอ เอ็ม โอ ยู เสร็จ ทั้งสามกรมก็เป็นการบ้าน มาประสานกับทางวิทยาลัยเรา ก็ว่า เอ็ม โอ ยู แล้วไม่ใช่เงียบหายไปก็เริ่มทำงานกันเลย นะครับเราก็ได้ไปประสานกับกรมราชทัณฑ์ เบื้องต้นแล้วก็ไปอบรมเรื่องวิชาชีพทางกาแฟให้กับกรมราชทัณฑ์ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นะฮะ
อืมอ๋อวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นี่นอกจาก สอนในเรื่องค้าปลีกแล้วยังมีเรื่องของกาแฟอีก
ครับ ใช่ครับ
อ๋อฮะอ๋อดีจังเลยคีรับ
เราม พีคอตศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพการทำกาแฟด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องกาแฟก็เป็นเรื่องของการให้วิชาชีพให้อาชีพเสริม นะครับ กับอีกหน่วยงานหนึ่งของกรมของกระทรวงยุติธรรมคือกรม พินิจ
อืม
และคุ้มครองเด็กและเยาวชน กรมพินิจและคุ้มครองเด็กก็จะมีหน่วยงานของกรมเอง เป็นบ้านต่างๆที่เมื่อกี้อาจารย์เอ็นดี้บอกมา
ครับ อืมครับครับ
เรียกว่าศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณา อันนี้จะเป็นเด็กผู้ชายล้วน
อืมผมเคยได้ยินชื่ออยู่ครับครับ
นะฮะ แล้วก็บ้านเด็กหญิงเนี่ยจะชื่อว่าศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านปราณี
อืม
อันนี้หญิงล้วน
ครับ
สองศูนย์เนี่ยสองบ้านเนี่ยเรียกย่อๆแล้วกันว่าเด็กบ้านเนี่ยบ้านกรุณาชายล้วน เมื่อปีหกสิบ เอ็ม ยู เสร็จทีมงานเรานะฮะท่านผอ.วิเชียร ทีมเราพวกเราก็ศูนย์การเรียนอะไรต่างๆยกทีมไปคุยกัน เริ่มเลยเราให้โอกาสทางการศึกษาไปดูเด็ก นะครับท่านผอ.ศูนย์เนี่ยท่านผอ.ปิริดาวิสาโรจน์ ท่านก็เอาการบ้านไปก็ไปคัดเด็ก
อืม
ที่จะจบที่จะพ้น หรือว่าเด็กที่คัดกรองแล้วอยากมาเรียน
ครับครับ
นะฮะแต่ก็มาอยู่ในเกณฑ์แล้วนะครับเช่นต้องจบม
ครับ
สาม ไม่มีรอยสักนะฮะตาไม่บอดสีสุขภาพแข็งแรงโอเค
ต้องต้องใกล้จะพ้น เอ่อพ้นโทษในในบ้านด้วยหรือเปล่าครับหรือหรือว่า
ใช่ฮะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งใกล้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาจะดูพฤติกรรมเด็ก
อันนั้นส่วนหนึ่งอ๋อ ครับ
ที่สามารถปรับตัวได้เด็กสนใจอยากเรียน
ครับครับ
ทางศูนย์เนี่ยก็จะคัดกรองมาให้
อืม
ขออนุมัติขออนุมัติจากศาลท่าน <coughs> ชี้แจงว่าเด็กในนี้คนนี้สนใจอยากจะเรียนปัญญาภิวัฒน์เรา
ครับครับ
นะฮะโดยที่ศูนย์เนี่ยจะเป็นคนเหมือนการันตีดูแลเด็กให้
อืม
ศาลท่านก็เอาอนุมัติเห็นด้วยให้เด็กได้มาเรียนได้การศึกษา ทีนี้เด็กมาเรียนแล้วก็มาเข้าสู่ระบบเรา
อืม
ตอนที่เราไปคุยเราก็บอกว่าถ้าเด็กพ้นจากประตูบ้านกรุณาแล้ว มาเข้าประตูเราวิทยาลัยเราก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
มาเข้าสู่ระบบเรา และเด็กที่มาเรียนก็จะ มาเรียนกับนักเรียนทั่วไปเป็นร้อยคน
ครับ
เรียนไกลจะไม่มีการแบ่งแยกจะไม่รู้ว่าเด็ก เหมือนว่าเราก็ไม่อยากให้เด็กมีปมด้อยมีอะไร
อืมโอ้นี่ดีเลยครับครับ
ใช่ไหมครับเราก็ให้โอกาสเด็กมาเรียนเด็กก็มาเข้าเรียนเราตามระบบเหมือนเด็กทั่วไป ปวชนะครับปีหนึ่ง เรียนสามเดือน ครบและอีกสามเดือนก็สลับไปฝึกวิชาชีพในร้าน
อืม ครับ
ฝึกวิชาชีพฝึกอาชีพฝึกงานในร้าน ที่อื่นเนี่ยการฝึกอาชีพก็อาจจะโอเคไปฝึกเพื่อทำคะแนนเพื่อเอาคะแนนเอาชั่วโมง แต่ของเราวิทยาลัยเด็กฝึกอาชีพตามหลักสูตรนะฮะเอาคะแนนชั่วโมงแล้วเด็กยังมีเบี้ยเลี้ยง
อืม
ช่วยอีกทางหนึ่ง ทั่วๆไปเด็กก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน
ครับ
แต่ก็มีบางคนนะครับที่ผมเจอเนี่ยก็น่าทึ่งเขาสามารถฝึกงานขยันทำงานนะฮะได้ถึงหมื่นสาม
โอ้โหอันนี้
น่าชื่นชมฮะเด็กเขาเนี่ยหาเงินด้วยเขาเองด้วยตัวเขาเองเนี่ย
อันอันนี้น่าชื่นชมมากๆครับ ครับ
ก็ได้คุยกับเขาคือหลังจากห้าโมงเย็นแล้ว
อืม
เดิมที่เด็กบอกว่าผมก็จะไปกินเหล้าเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ผมไม่เอาแล้ว
อืม
ห้าโมงเย็นเลิกเรียนผมไปฝึกไปทำงานต่อในร้าน
ครับอืม
ถึงสี่ทุ่มก็จะได้
ครับ
เสาร์อาทิตย์ผมก็เคยไปเที่ยวกับเพื่อนไปห้างไปอะไรอะไรก็ไม่เอาแล้วเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปทำต่อ
ก็เอาเวลาว่างนะมาทำงาน
เอาเวลาว่างไปใช้ประโยชน์พ่อเขาเห็นแล้วเนี่ยว่าเขาสามารถหารายได้เก็บเงินได้เท่าไหร่
นะ ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็น่าชื่นชมอันนี้เป็นเด็กบ้านกรุณาเด็กชาย
ครับ ขอขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ธเรศครับตอนที่ช่วงที่อาจารย์อาจารย์ต้องเข้าไปที่บ้านกรุณาเองเลยใช่ไหมครับ
เข้าไปเองเลยครับเข้าไปจนคุ้นเคยฮะหลายครั้ง
เข้าไปเองเลยแล้วเข้าไปคุยกับเด็กๆเองเลย
ครับและไปเห็นวิถีชีวิตอยู่ในนั้นก็
โอ้ โห ครับ
เรียนตรงว่าชีวิตหลังกำแพงนะฮะก็ต้องไปเข้ากฎเกณฑ์เข้าระบบระเบียบ
อืม ครับ
การถูกควบคุมดูแลอะไรก็เด็กก็ต้องปรับตัว
ครับ
นะฮะ
แต่อย่างนี้แสดงว่าเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยเท่าที่ฟังอาจารย์ธเรศพูดมาแสดงว่าเขาอะยังรักดีอยู่มากเลยนะครับเพราะว่าพออาจารย์ธเรศนำนำเอาสิ่งดีๆอย่างนี้ไปไปเล่าให้เขาฟัง
ครับ
นะฮะ เขาก็สมัครมาเรียนที่ วิทยาลัย
ครับ
ใช่ไหมฮะแสดงว่าจริงๆแล้วในเบื้องลึกของเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยผมว่าเขา
ครับ
เขายังเป็นเด็กดีนะเขายังรักที่จะเป็นคนดีเพียงแต่เขาอาจจะก้าวพลาดอะไรไปบ้างในช่วงช่วงหนึ่งของชีวิต
ใช่ครับ คือที่เขาโดนเข้าไปเนี่ยอาจจะแบบสิ่งที่เขากระทำผิด
ครับ ครับ
นะฮะเท่าที่ทราบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรื่องยาเสพติด
อืม
แล้ว ถูกหลอก
ครับ
ถูกผู้ใหญ่เนี่ยหลอก
แม่
ก็เด็กวัยรุ่นเด็กๆฮะโดนหลอกให้ไปส่งยาส่งแล้วได้สามพันห้าพันเขาก็ได้ตังก็เอาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยฮะส่วนใหญ่จะอย่างเงี้ย แต่ เราเนี่ยไป ให้โอกาสเขาไปคุยกับเด็ก สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ก็คือผู้ปกครอง
อืม
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างจะระดับปานกลางกับลงล่างนะฮะทำมาหากิน
ครับ ครับ
ภาระก็ไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงดูได้ พอเราให้โอกาสเด็กมาเรียนกับเรา เด็กมาเรียนแค่ปีหนึ่งฝึกงานเทอมแรก ได้เบี้ยเลี้ยงละหกเจ็ดพัน
อืม
ก็ช่วยแบ่งเบาภาระของทางครอบครัวได้มาก
ครับ ครับ
นะฮะ เนี่ยฮะเราไปเนี่ยเดี๋ยววันเราก็จะไปบ้านปราณีและเด็กหญิง
อ่านี่เป็นด้านเด็กหญิงละ
ฮะ
นะครับ
ไปรับมาต่างหาก
ครับ
คือการให้โอกาสแต่เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
แรกๆผมก็ได้รับคำถามอยู่เหมือนกันถูกถูกท้วงอยู่ว่า ความเสี่ยง
อืม
คิดดีแล้วหรือ แต่จากนโยบายนะฮะว่าเราต้องให้โอกาส
ครับ
ทาง ซี พี โอ ทางวิทยาลัยนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเจนอย่างหลังจากเรา เอ็ม โอ ยู เราร่วมกับกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับ ท่านอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง นะฮะท่านสิทธิศักดิ์
ครับ
วรรณชกิจ ท่านอธิบดี ท่านดูแลงานเรื่องศาลเยาวชนและครอบครัว นี่ก็ตรงกันเลย ท่านเองท่านก็เข้าเซเว่นบ่อยๆท่านก็เห็นเด็กเยาวชนเด็กทำงานในร้าน
อืม
ท่านก็สนใจสอบถามถึงได้รู้ว่าอ๋อเด็กเรียนปัญญาภิวัฒน์
อืม
เราก็ได้ไปคุยกับท่าน ก็เช่นกันถ้าคุยครั้งเดียวท่าน ขอ เอ็ม โอ ยู
อื
แล้ว เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงยุติธรรมปีหกสิบ
ม ครับ ครับ
ถัดมาปีหกสิบเอ็ดช่วงพฤศจิกาหรือไงเราก็ เอ็ม โอ ยู กับ ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
อืม
นะฮะ ท่านอธิบดีท่านให้ความสนใจมาก เอ็ม โอ ยู แล้วจะได้อะไรเด็กจะได้อะไรเราให้อะไรกับเด็กด้านการศึกษาด้านการมีอาชีพ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ท่านได้มอบหมายท่านได้แจ้งให้กับ ท่านผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดต่างๆทุกจังหวัด
ทั่วประเทศเลยอ๋อครับ
ทั่วประเทศเลยนะฮะ เวลาดูเด็กเนี่ย แนะนำให้เด็กไปเรียนกับเราที่ปัญญาภิวัฒน์
ครับ
เรามีศูนย์การเรียนอยู่ยี่สิบศูนย์ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับเรามีเครือข่าย สถาบันการศึกษา เอกชนที่เป็นเครือข่ายกับเราทุกจังหวัด นะครับ สถาบันการศึกษาพวกนี้คือศูนย์การเรียนเราก็พร้อมที่จะรับเด็กยกตัวอย่างเช่น ลำปาง นะฮะ เด็กในศูนย์ฝึก หรือว่าสถานพินิจลำปาง ถ้าเด็กจะพ้นจะปล่อยศาลท่านก็จะแนะนำพอสถานพินิจ
ให้มาเรียนที่ ปัญญาภิวัฒน์
ลำปางก็เข้าใจตรงว่าแนะนำให้มาเรียนปัญญาภิวัฒน์
ครับ อืมครับ
ก็ไปเรียนกับเราที่ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์
ครับ
ที่ลำปาง ไม่ต้องมากรุงเทพ
อืม
มันก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาอย่างหนึ่งคือเด็กไม่ต้องย้ายถิ่นย้ายฐานออกจากบ้านจากครอบครัวมาอะไรมานะครับเด็ก
ครับ
บ้านอยู่ตรงนี้ ฝึกงานก็ฝึกร้านเซเว่นหน้าบ้านที่ใกล้ที่สุด
ครับ
เด็กก็จะมีความใกล้ชิด ไปทำงานที่ร้านก็ใกล้ และถ้าจบแล้ว เด็กมีงานทำแน่นอน
อืม
นะฮะ
ครับ
ในร้านเนี่ยตอนนี้
นี่เวลาที่เอ่อเรารับน้องๆที่มาจากสถานพินิจ นะครับ
ครับ
หรือว่ามาจากที่ทางคำสั่งของศาล
ครับ
เยาวชน
ครับ
ที่แนะนำให้มาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์หรือศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ก็ตาม
ครับ
วิธีการคัดเลือก เยาวชนกลุ่มนี้กับเยาวชนกลุ่มปกติที่เข้ามาเรียนเนี่ย วิธีการคัดเลือกเนี่ยคล้ายๆกันไหมฮะอาจารย์
ก็ไม่ไม่ถึงกับคล้ายกัน
ครับ
ถ้าเด็กทั่วๆไป walk in มาหรือว่าเด็กทั่วๆไปมาสมัคร
ครับใช่ครับแบบ walk in เข้ามาครับ
ก็ดูกฎเกณฑ์ที่ว่า จบม สาม
ครับ
นะฮะไปตรวจสุขภาพ นะครับ ไม่มีรอยสักตามตัวตามอะไร
อืมครับครับ
แต่ถ้าเด็กที่มาจากบ้านต่างๆนะฮะ ก็ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติม
อืม
นะฮะไอ้หลักเกณฑ์ทั่วๆไปเนี่ยเหมือนกันคือต้องมีวุฒิมสามนะครับไม่มีรอยสัก
ครับครับ ครับยังไงก็ต้องขอให้จบมสามก่อนละอ่า
สุขภาพสายตาไม่บอดสีอะไรเนี่ยไอ้ในเกณฑ์เนี่ยทั่วๆไป
ครับ ครับ
แต่เด็กจากบ้านต่างๆเนี่ย ในเรื่องของเขาเขายังไม่ได้พ้นสักทีเดียว เขาจะต้องถูกกำกับดูแล
อืม
นะฮะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่
ยังมาใหม่ๆ ทุกวันศุกร์
เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านต่างๆบ้านที่เขาเขาเขา
ครับ ครับจะมีนักสังคมสงเคราะห์
สังกัดอยู่
มีผู้ปกครองของบ้าน
มาเยี่ยม มาดูแลอย่างเงี้ยนะครับ
มาดูแล
อ๋อครับ
นะฮะอย่างที่เราเราประสานงานเราดำเนินการร่วมกับบ้านกรุณาเนี่ย ก็ยังมีเช่นครูเต้ยเนี่ยครูเขานะฮะบางทีวห้าคือแอบมาดูเอง
ครับครับ อืม
เขาก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเด็ก โอเคมาถามข้อตกลงไหมมาสร้างปัญหาไหม เพราะก่อนมาเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าถ้ามาเรียนเข้าสู่ระบบเนี่ย
อืม
เด็ก มาเรียนกับนักเรียนเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมันฟรีมันโอเพนเปิดเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างบ้านกรุณาเด็กชายล้วนพอมาเรียน มาเจอเด็กเพื่อนใหม่ทั้งผู้ชายผู้หญิง
อืม
บ้านปราณีก็เช่นกันอยู่ข้างในผู้หญิงล้วนพอมาเรียนมาเจอผู้ชาย
ก็จะมาเจอ เด็กผู้ชาย ครับ
ก็เป็นธรรมชาติของวัยรุ่นนะฮะบางทีก็เขาอย่างวัยรุ่นมาเจอกันก็มีการ จีบกันชอบกันอะไรกัน ก็ต้องคุยกันนะฮะ แล้วโดยเฉพาะเรื่องความประพฤติเขาจะมีข้อตกลงก่อนว่าถ้าจะมาเรียนกับเราเนี่ยเด็กจะต้องทำอย่างไร
อืม
นะฮะการควบคุมดูแลเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยทางวิทยาลัยไปนะฮะเราไปคุยเขาเนี่ย ทั้งเด็กผู้ปกครอง
ครับ
เราจะบอกเลยว่าการดูแลเนี่ย ผมบอกว่าเราดูแลถึงห้าระดับนะสำหรับเด็ก
อืม
พวกเนี้ยหนึ่ง
ครับ
เด็กที่มาสมมติ ในกอได้มาเรียนเนี่ย ทางบ้านกรุณาก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์หรือผู้ปกครองที่ดูแลเนี่ยเป็นคนดูแลอยู่
อันนี้หนึ่งละ
หนึ่งแล้ว
ครับ
จะต้องดูแลทุกวันศุกร์ก็ต้องกลับที่บ้านรายงานความประพฤติตรวจ
อืม
<coughs> ปัสสาวะ สีม่วงไหมอะไรไหมรายงานความประพฤติผลการประพฤติหนึ่งเขาดูแล
ครับครับ
สอง พอมาเข้าประตูวิทยาลัยเรา ก็เป็นหน้าที่
ของอาจารย์ครูอาจารย์ที่วิทยาลัยอ๋อ
ของอาจารย์ นะฝ่ายกิจการนักเรียนของครูแนะแนวครูที่ปรึกษาอะไรก็ดูแลเด็กไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะมาเข้าระบบ
ครับ
นะฮะต้องมีทำบัตรมีอะไรเรียนนะฮะก็ดูแล สาม
สาม
ผู้ปกครอง
อืมผู้ปกครองของเด็กเองหรือว่าเป็น
ผู้ปกครองของเด็กเอง
อ๋อครับครับ
พ่อแม่หรือบางคนไม่มีพ่อแม่พ่อแม่เลิกกันพ่อแม่ไม่อยู่อยู่กับ
ครับ
ป้ากับย่ากับยาย
อ่า ก็เป็นคุณป้าคุณน้า
กับน้า ก็ต้องรับทราบ
ครับ
นะฮะก่อนมาเรียนเนี่ยทั้งเด็กผู้ปกครองนะต้องรับทราบผู้ปกครองเนี่ยเห็นด้วย
ครับ
นะฮะสามนะฮะผู้ปกครอง
ครับ
สี่ ตัวเด็กเอง
อืม ต้องดูแลตัวเองด้วย
ตัวเด็กเองเนี่ยเพราะรู้เนี่ยตัวเอง
ครับ
อยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วเข้ามาเรียนอย่างเงี้ย รับปากตกลงแล้ว
อ่า
ก็ต้องทำตามข้อตกลงข้อสัญญา
ครับ
นะฮะว่าจะเป็นคนดีตั้งใจเรียนอะไร เนี่ยเขาก็ต้องควบคุมตัวเอง
ครับ
ห้าสุดท้ายคือเพื่อน
อ
ที่เข้ามาเจอใหม่
ืม
ธรรมชาติของเด็กในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่สนิทกันในกลุ่มห้าหกคนเนี่ย
ครับ
เพื่อนซีอ่ะเพื่อนสนิทกันไปกินไปเที่ยวไปอะไร เพื่อนก็จะเป็นคนควบคุมดูแล
เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนกันแล้วก็นำพากันไปสู่ในสิ่งที่ดี
ใช่ครับ ครับเช่นถ้าหายไปไม่มาเรียน
ครับ
ครูปกแนะแนวก็จะถามเพื่อนได้ว่าคนไหนเพื่อนเธอไปไหนอะไรมาไหนเพื่อนเขาจะรู้
อืม ครับ
ก็ให้เขาเกาะกลุ่มไป เราก็ให้เด็กเขาได้มาเรียน
ครับ
ให้มันกลืนกลาย ไม่ให้มีข้อแตกแยกหรือว่าจุดปมด้อยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาไปเรียนในโรงในวิทยาลัยนะฮะเด็กเป็นร้อยเนี่ย
อืม
ก็จะไม่รู้ใครเป็นใคร
อืม
นะฮะ
คือไม่ทราบว่าน้องคนนี้มาจากบ้านกรุณาหรือมาจากบ้านปราณีไม่ทราบเลย
มาจากไหน ไม่ฮะ เราจะไม่บอกเลยเพียงนอกจากว่าครูครูแนะแนวประจำตัวเนี่ยก็จะรู้
ครับ อืม
ไม่ใช่อะไรเราตอนนี้ฮะท่านณรงค์ศักดิ์ท่านได้ตั้งคณะทำงาน
ครับ
มาหนึ่งคณะ คณะทำงาน ดูกำกับดูแล เด็กในระบบ นะฮะ ก็จะดูแลเด็กที่เนี่ยจะมาจากบ้านต่างๆนะฮะบ้านปราณีบ้านกรุณา
ครับ
จากบ้านต่างๆและเดี๋ยวเนี่ยเรากำลังจะ เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงพม
อืม
กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์
โอ้โหนั้นถ้าจำไม่ผิดก็จะมีอีกหลายบ้านนะครับ
ก็ กระทรวงพมก็อีกหลายบ้าน
ครับพวกเด็กกำพร้าเด็กอะไร
นะฮะในกรุงเทพต่างจังหวัดบ้านราชวิถี
ครับ
บ้านราชาวดีบ้านอะไรพวกนี้ เด็กถ้าสนใจจะมาเรียน
ครับ
ไม่งั้นเด็กจะไปทำอะไรครับอย่างเมื่อตอนแรก
อืม
ที่อาจารย์เจดี้บอก
ครับครับ
พอเด็กพ้นจากบ้านปราณีบ้านกรุณาอะไรต่างๆส่วนใหญ่นะที่เจอเนี่ยก็คือจะกลับไปสู่
วังวนเดิมอีก
วังวนเดิมชุมชนเดิม
ครับ แล้วคราวนี้อย่างอย่าง
ไปคบเพื่อนเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรฮะวินมอเตอร์ไซค์หรืออาชีพ
ครับ ครับ อืม
ร้านอาหารเลยคือไม่มีอนาคต
ครับท่านก็ต้องเรียนถามอาจารย์ธเรศอย่างนี้ครับว่า หลังจากที่เราได้มีโอกาส รับเยาวชนกลุ่มนี้เข้ามาศึกษาอยู่ในวิทยาลัยนะครับน่าจะสักสองรุ่นสามรุ่นแล้วมั้งครับถ้าถ้าถ้าที่อาจารย์ธเรศบอกว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
ครับครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
บ้านกรุณาเนี่ยปีนี้รุ่นที่สาม
นะฮะ อ่ารุ่นที่สามแล้ว
บ้านปราณีรุ่นที่สอง
นะครับ แสดงว่าตอนนี้เรามีตัวอย่างแล้วแหละว่าน้องๆกลุ่มนี้เมื่อเข้ามาเรียนแล้วเป็นยังไงความประพฤติ ความประพฤติดีขึ้นไหมครับแล้วก็ความสำเร็จของโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อจากที่เราติดตามเราประเมินดูนะฮะทั้งทางตรงทางอ้อม
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วบอกได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดีเป็นไปตามที่เราวางเอาไว้ตั้งเป้าหมายไว้
อืม ครับ
ก็เป็นธรรมชาติของเด็กมีอยู่บ้าง
ครับ
ที่มาเรียนบางคนอาจจะยังปรับตัวไม่ได้
อืม
นะฮะยังไม่มาอยู่ในกฎเกณฑ์อาจจะมีคนสองคน
ครับ
เราก็คุยกับทางบ้านกรุณาทางผู้ปกครองทางนักจิตวิทยา ถ้าสองคนนี้ยกตัวอย่างยังไม่พร้อมเนี่ยก็เอากลับไปก่อน
อืม
ไปให้เขาปรับอะไรพฤติกรรมจิตวิทยาไปอะไรต่างๆนะฮะเราต้องรักษาคนส่วนใหญ่ไว้นะฮะเพราะเราตกลงกันแล้วว่า
ครับ ครับ มี ครับ
หลักๆห้าม หนึ่งเรื่องยาเสพติด
อืม
นะครับไม่ได้เลยนะครับมาเรียนแล้วห้ามเรื่องยาเสพติดสองการพนัน
ครับ อ่า
สามเรื่องชู้สาว
ครับ
สี่เหตุทะเลาะวิวาท
ครับ
เดี๋ยวครับสามสี่อย่างเนี่ยเราบอกขอ
อืม
ห้ามนะไม่เอา
อยู่ห่างเอาไว้เลย
ครับ
น้องๆกลุ่มนี้มี คนไหนบางคนที่เขาโดดเด่น เรื่องการเรียนหรือว่าการทำสร้างนวัตกรรมหรือเพราะว่าได้ยินว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นี่เน้นเรื่องการสร้างนวัตกรรมมาก
อ๋อใช่ครับ
ครับ
มีมีฮะตัวอย่างเนี่ยก็คนนี้ นายชื่ออัยยาลา นะฮะ
อืม
มาจากบ้านกรุณาเนี่ยบ้านเด็กชายมาเป็นรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ผมได้เห็นเขาตั้งแต่ครั้งแรก นะฮะ เขาต้องเข้าไปอยู่ในบ้านกรุณาด้วยเหตุเหตุที่แบบ ตามเพื่อนอ่ะเด็กวัยรุ่นอ่ะ
ครับครับ
ก็ไปมีปัญหา เหตุวิวาท ก็โดนเข้าไปดูแลปรับพฤติกรรมปรับอะไร เขาสนใจชอบเรียนวิชาไฟฟ้า
อืม
เขาก็ผ่านการคัดเลือกมาเรียน
ครับ
เป็นรุ่นแรกนะฮะ ก็ได้เจอเขา ได้เจอแม่ แม่เขาเนี่ยนะโอ้โหเศร้าหมองอะนะเครียดแต่พอรู้ว่าลูกจะได้มาเรียนแม่ก็เริ่มดีใจ
อืม
นะฮะพอมาเรียน เขาเหมือนกับว่าเขา ได้มาอยู่อีกโลกหนึ่งอะที่เขาบอกนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสเขาเขามาอยู่ในเขาเรียนไฟฟ้าเขาไม่ชอบเรียนด้านทฤษฎีเท่าไหร่เพราะเขาหัวไม่ค่อยไวอะไร
อืม
แต่เรียนไฟฟ้าเนี่ยการคิดทำอะไรเนี่ยเขาชอบ
มาทางเขาเลย
ก็มาถูกทางเลยไปเลยนะเรียนก็ผ่านได้ดี
ครับ
ความประพฤติอะไรก็ผ่านเกณฑ์หมดนะฮะ
อืม
ไปฝึกงานในร้านก็ขยันเก็บเงินเก็บอะไรให้แม่ แม่เขามาเจอรอบหลังนะหน้าตาสดใส
อื
นะฮะ
ม
แล้วอัยยาลาคนนี้ เขาคิดประดิษฐ์นะครับ
ครับ
เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าแข่งขันได้รางวัล
โอ้โห โอ้โห
เหรียญทอง
โอ้โห
ก็เลยเป็นจุดเด่นของบ้านกรุณาเวลาไปงานก็เอาเขาเนี่ยไปคุยกับรุ่นน้องๆ
ยอดเยี่ยมมาก ครับ อืม ครับ
เป็นตัวชูได้นะฮะทางบ้าน
ครับ
ชื่นชมรายงานให้กรมพินิจท่านอธิบดี
ครับ
นะฮะสหการนะฮะรายงานถึงท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมทราบ
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะนี่คือผลงานที่เราดูแลเด็กครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ธเรศเป็นอย่างสูงครับที่มาช่วยแชร์ข้อมูลดีๆอย่างนี้ให้เราฟังนะครับถึงแนวทางของน้องๆเยาวชนที่กำลังจะพ้นโทษแล้วก็เข้ามาเรียนกับทางวิทยาลัยนะครับ
ครับ ก็ยินดีครับผม ครับ ครับ ครับ
เช่นเดิมครับวันนี้เราจะปิดท้ายรายการด้วยคลิปวิดีโอดีๆนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับ จำไม่ได้เลยครับว่าความสุขเป็นสิ่งที่เราหาได้รอบๆตัวครับ ความสุข สามร้อยหกสิบ องศานะครับเป็นความสุขที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ได้ถ่ายทำออกมาในคลิปวิดีโอนี้ครับวันนี้ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ความสุขสามร้อยหกสิบองศา
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ชันวิทย์พันธ์ภักดีนะครับ ความสุขที่ทำงานอยู่ที่นี่คือการที่ได้มอบความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับนักเรียนอย่างไม่หยุดหย่อนครับ เหมือนกับเพลงนี้ครับ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธออยากเรียนกับฉันไหม อย่างนี้เลยครับ แพทความสุข สามร้อยหกสิบ องศา
ความสุขของผมล่ะครับ คือการได้ยืนจุดจุดนี้ครับ จุดที่เรียนที่แพทนะครับผม และความฝันที่ยิ่งใหญ่ของผมครับ คือการได้เป็นเจ้าของกิจการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นครับผม และที่สำคัญที่นี่นะครับ ครูให้มากกว่าความรู้นะครับผม คุณครูเปรียบเสมือนเป็นคุณแม่ครับ เพราะว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ความสุขสามร้อยหกสิบองศา โอ้โหตรวจงานที่นี่แล้วมีความสุขจริงๆนะครับสำหรับนักเรียนที่นี่นะครับจะมีความสุขถ้าได้เรียนกับครูนะครับครูริชาร์ดจะทำให้พวกเราเนี่ยมีความรู้มีความสุขได้เงินได้งานจากการเรียนแล้วก็การปฏิบัติงานและครูก็ภูมิใจมากๆเลยที่จะทำให้พวกเราเนี่ยนอกจากความรู้ที่ได้รับแล้วเรายังได้รับความรู้ประสบการณ์ที่ร้านด้วยนะจ๊ะที่นี่มีแต่ happy ปีปี hap ที่นี่ปีที่ไหน แพ็คความสุขสามร้อยหกสิบองศา
ความสุขนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหนครับแต่อยู่ที่ว่าเรายิ้มอยู่กับใคร และผมมีความสุขมากครับที่ได้มาเรียนอยู่ที่นี่ ได้มาเจอเพื่อนๆ ได้มาเจออาจารย์ และได้มาเจอน้องๆครับ และนี่คือเพื่อนของผมที่กอดคอไปเรียนไปรับความรู้กับอาจารย์ทุกวันครับ
เรียนโรงเรียนนี้มีความสุขยังไงล่ะครับผมอย่างแรกเลยคือมีความสุขด้านอิสระครับผมอิสระที่ว่านี่ก็คือผมสามารถ นำเวลาหลังเลิกเรียนไปใช้ให้กับในสิ่งที่ผมชอบได้ครับผม
เรายังแอบไปกินหมูกระทะข้างโรงเรียนอยู่เลย
อาจารย์ไม่รู้ด้วยนะเว้ย
แต่อาจารย์รู้แหละ
เขาว่ากันว่าที่แพทมีความสุขอยู่รอบๆตัว ถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สนามหญ้าที่ผมเคยนอนเล่น ห้องสมุดที่ผมเคยพักผ่อน หาความรู้ตวัดเป็นเชิงกร อาจารย์สอนสนุกกันทุกตอน เพื่อนขอและผมไม่เคยจะขัดข้อง ไม่ต้องกลัวตกงานแบบใครเขา หมดห่วงพ่อแม่ไม่ต้องเศร้า นี่แหละครับแพท ความสุข สามร้อยหกสิบ องศา